เมื่อพระเจ้ามอบอำนาจตัดสินชะตากรรมของคนทั้งโลกให้แก่มนุษย์เพียงแค่สามคน สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง Knock at the Cabin ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน หกสิบสาม ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ หากใครอยากรับชมกันแล้ว ก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ โดยหนังจะเปิดมาที่ใจกลางป่า เหวินหรือเด็กหญิงหน้าตาน่ารักที่กำลังสนุกกับการไปไล่จับแมลงมาใส่ขวดโหล โดยเธอได้เดินทางมาพักผ่อนกับพ่อของเธอณกระท่อมกลางป่าที่ห่างไกลจากผู้คน แต่ทว่าในขณะที่เหวินกำลังไปไล่จับแมลงในป่าอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีชายรูปร่างสูงใหญ่คนหนึ่งปรากฏตัวออกมาจากป่า พร้อมเดินตรงเข้ามาหาเธอ โดยชายปริศนาคนนั้นได้เดินเข้ามาคุยกับเหวินด้วยท่าทีที่เป็นมิตร เหวินเนี่ยจึงเริ่มสงสัยว่าชายปริศนาคนนี้เป็นใคร และเขาต้องการอะไรกันแน่ ชายปริศนาคนนั้นเลยแนะนำตัวว่าเขาเนี่ยมีชื่อว่าลีโอนาร์ดพร้อมพยายามชวนคุยเพื่อตีสนิทกับเธอ เหวินเนี่ยจึงเล่าเรื่องครอบครัวของเธอให้เขาฟัง โดยเหวินเล่าว่าเธอเนี่ยมีพ่ออยู่สองคน ซึ่งพวกเขาเป็นคู่รักชายรักชาย แต่ถึงยังไงเธอเนี่ยก็ไม่เคยอายเพื่อนหรือคนอื่นที่มีพ่อเป็นพวกเขาทั้งสองเลย จากนั้นลีโอนาร์ดจึงได้ชวนเหวินเล่นเกมถามตอบ เพื่อที่พวกเขาจะได้รู้จักกันมากขึ้น โดยแต่ละฝ่ายจะสามารถผลัดกันถามตอบได้ครั้งละหนึ่งคำถาม ลีโอนาร์ดเลยขอเป็นฝ่ายเริ่มก่อน โดยเขาได้ถามคำถามง่ายๆกับเหวินว่าเธอเนี่ยชอบหนังเรื่องไหนมากที่สุด เหวินเลยตอบไปว่าเธอเนี่ยชอบหนังเรื่องแม่มดน้อย จากนั้นเธอเลยถามเขากลับว่าลีโอนาร์ดมาที่นี่ทำไม ลีโอนาร์ดจึงได้หันไปมองอีกฟากหนึ่งของป่า ราวกับว่าเขากำลังรอใครสักคนอยู่ ก่อนที่เขาจะหันมาตอบเหวินว่าเขามาที่แห่งนี้เพื่อเป็นเพื่อนกับเธอ ทั้งสองได้สลับกันถามตอบสักพัก ก่อนที่ลีโอนาร์ดจะถามถึงเรื่องรอยแผลเป็นที่บริเวณปากของเหวิน เธอคือเล่าว่ามันคือแผลจากการรักษาของหมอในตอนแรกเกิด ลีโอนาร์ดเลยขอโทษเหวินที่ดันไปถามคำถามที่กระทบจิตใจขนาดนั้น ก่อนที่เขาจะบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีแผลเป็นแบบเหวินหรอก แต่หากว่าลองมองเข้ามาในจิตใจของเขา เธอเนี่ยจะได้รู้ว่าจิตใจของเขาแตกสลายแค่ไหน และจากคำพูดประโยคนั้นของลีโอนาร์ดมันเลยทำให้เหวินเริ่มเกิดความสงสัย เธอเลยถามเขาไปว่าทำไมเขาถึงใจสลาย ลีโอนาร์ดเลยตอบไปว่าเพราะสิ่งที่เขาต้องทำในวันนี้ จากนั้นจู่ๆก็ได้มีกลุ่มคนปริศนาอีกสามคนปรากฏตัวออกมาจากป่า ลีโอนาร์ดเลยบอกว่าคนพวกนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนของเขาเอง พวกเขาทั้งสี่คนมีงานสำคัญที่ต้องมาทำ และมันอาจสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกเลยก็ว่าได้ เหวินได้มองไปเห็นกลุ่มคนปริศนาสามคนที่กำลังเดินตรงเข้ามาหาเธอพร้อมอาวุธครบมือ เหวินที่เริ่มเห็นท่าไม่ดี เธอเนี่ยจึงรีบวิ่งกลับไปหาพ่อทั้งสองของเธอที่กระท่อมทันที โดยเธอได้รีบวิ่งไปบอกให้เอริกและแอนดูหรือพ่อทั้งสองของเธอให้รีบกลับเข้าไปในกระท่อม เพราะข้างนอกเนี่ยมีคนแปลกหน้าที่ท่าทางน่ากลัวอยู่ ทั้งสองเลยถามเหวินว่ามันเกิดอะไรขึ้น เวิร์นเลยเล่าว่าข้างนอกนั้นมีคนแปลกหน้าสี่คน และคนพวกนั้นเนี่ยก็ถืออาวุธมาด้วย แถมหนึ่งในนั้นก็บอกว่าพวกเขามาเพื่อทำงานที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก แต่ดูเหมือนว่าเอริกกับแอนดูหรือพ่อทั้งสองของเธอเนี่ยจะไม่เชื่อ และไม่นานเสียงเคาะที่ประตูก็ได้ดังขึ้น ลีโอนาร์ดได้พูดแนะนำตัวเองพร้อมขอร้องให้ทั้งสามช่วยเปิดประตูให้เขาหน่อย แอนดูจึงเริ่มหันมาปรึกษากับเอริกว่าพวกเขาควรทำไงดีเพราะดูเหมือนว่าลีโอนาร์ดจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าพวกเขาและทั้งสองก็ไม่น่าจะรับมือกับชายคนนั้นได้ เอริกพยายามจะใช้สันติวิธีโดยการเจรจากับลีโอนาร์ด ซึ่งลีโอนาร์ดก็บอกว่าเขามีอะไรบางอย่างจะให้เอริกและแอนดูช่วยแต่ตอนนี้ช่วยเปิดประตูให้พวกเขาเข้าไปก่อนได้ไหม ซึ่งแน่นอนครับว่าจู่ๆใครมันจะไปเปิดประตูบ้านให้คนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักกันเข้ามาในบ้านแถมเอริกก็มองออกไปเห็นว่าคนพวกนั้นเนี่ยพกอาวุธกันมาด้วยอีกนั่นเลยแปลว่าคนแปลกหน้าพวกนั้นไม่น่าจะมาดีแน่ แอนดูเลยกะว่าจะโทรไปแจ้งตำรวจแต่ถ้าว่ามันเนี่ยก็ดันไม่มีสัญญาณ ลีโอนาร์ดเลยบอกว่าพวกเขาได้ทำการตัดสายโทรศัพท์ไปหมดแล้ว จากนั้นคนพวกนั้นจึงพยายามจะพังประตูเข้ามา เอริกแอนดูและเหวินเลยพากันรีบไปปิดล็อกประตูและหน้าต่างทุกบาน แต่ทว่าไม่นานพวกมันคนหนึ่งก็ได้พังหน้าต่างและสามารถบุกเข้ามาหาพวกเขาได้ เอริกจึงบอกให้แอนดูรีบพาเหวินหนีไปซะก่อนที่เขาจะรีบใช้แท่งเหล็กวิ่งเข้าไปจัดการผู้หญิงคนนั้นเพื่อซื้อเวลาให้ทั้งสองหนีไป แต่ทว่าเอริกนี่ก็ดันพลาดท่าและถูกผู้หญิงคนนั้นทำร้ายจนล้มลงและหมดสติไป แอนดูที่เห็นดังนั้นเขาเลยพยายามจะเข้าไปช่วยเอริก ซึ่งในเวลาเดียวกันกลุ่มคนปริศนาก็เริ่มบุกเข้ามาในกระท่อมของพวกเขาได้แล้ว โดยชายคนหนึ่งได้ถือค้อนเดินตรงเข้ามาหาพวกเขา เอริกจึงรีบเข้าไปต่อสู้กับชายคนนั้นเพื่อปกป้องครอบครัวของตน แต่ทว่าสุดท้ายเอริกนี่ก็ต้องยอมหยุดเพราะดูเหมือนว่าตอนนี้ลีโอนาร์ดจะได้เข้ามาจับตัวเหวินมาเป็นตัวประกัน ต่อมาพวกเขาได้ถูกกลุ่มคนปริศนาเหล่านั้นจับตัวไปมัดไว้ โดยหลังจากที่เอริกได้สติลีโอนาร์ดจึงพยายามบอกกับทั้งสามว่าพวกเขาไม่ได้มาที่นี่เพราะความเกลียดชังใดๆและพวกเขาก็ไม่ได้มีความคิดเหยียดเพศด้วย ลีโอนาร์ดได้บอกต่อว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีทางเลือก จากนั้นเขาเลยบอกให้ทุกคนออกมาแนะนำตัว โดยกลุ่มของลีโอนาร์ดจะประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมดสี่คน หญิงสาวผิวดำคนแรกได้ก้าวออกมาแนะนำตัวว่าเธอเนี่ยมีชื่อว่าซาบีน่าซึ่งเธอเนี่ยทำงานเป็นพยาบาลและได้เดินทางมาที่นี่เพราะมีเรื่องบางอย่างที่อยากจะคุยกับพวกเขาทั้งสาม โดยหลังจากที่เธอแนะนำตัวเสร็จต่อมาก็เป็นคิวของลีโอนาร์ดเขาได้ก้าวออกมาแนะนำตัวอย่างสุภาพและบอกว่าเขาเนี่ยเป็นครูสอนเด็กประถม และต่อมาหนุ่มเสื้อแดงอีกคนเนี่ยจึงแนะนำตัวว่าเขามีชื่อว่าเลดมอนซึ่งเลดมอนเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าลีโอนาร์ดจะให้พวกเขาแนะนำตัวไปทำไมในเมื่อทุกคนเนี่ยก็เสียเวลามามากพอแล้วลีโอนาร์ดเลยอธิบายว่าเขาแค่ต้องการทำให้คนพวกนี้หายกลัวเขา ต่อมาหญิงสาวคนสุดท้ายจึงได้ออกมาแนะนำตัวกับทั้งสอง โดยเธอมีชื่อว่าเอเดียนและทำงานเป็นแม่ครัวในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เอริกจึงคิดว่ากลุ่มคนพวกนี้อาจจะเป็นกลุ่มคนบ้าลัทธิที่ต้องการจะมาชักชวนให้พวกเขาเข้ากลุ่ม แต่เขาเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนเนี่ยต้องทำรุนแรงถึงขนาดนี้ด้วย จากนั้นลีโอนาร์ดจึงเดินออกมาพูดต่อหน้าทั้งสามว่าพวกเขาสี่คนมาที่นี่เพื่อยับยั้งวันสิ้นโลกพวกเขาทุกคนในกระท่อมหลังนี้สามารถหยุดมันได้แต่มันก็จำเป็นจะต้องให้แอนดูเอริกและเหวินช่วย โลกใบนี้จะจบสิ้นหรือไม่มันขึ้นอยู่กับพวกคุณสามคนเท่านั้น ทั้งสามพอได้ยินแบบนั้นก็อึ้งสิครับ จู่ๆมีใครก็ไม่รู้บุกมาในกระท่อม จับพวกเขามัดไว้ และบอกว่าโลกใบนี้กำลังจะจบสิ้น มีเพียงแค่พวกเขาสามคนที่สามารถช่วยโลกได้ ซึ่งแน่นอนว่าเอลิกกับแอนดูเนี่ยต้องไม่เชื่ออยู่แล้ว จากนั้นลีโอนาร์ดจึงบอกเงื่อนไขในการยับยั้งวันสิ้นโลก โดยพวกเขาทั้งสามจะต้องเต็มใจในการเสียสละสมาชิกคนใดคนหนึ่งในครอบครัว ซึ่งหลังจากที่ตัดสินใจกันได้แล้วว่าจะเป็นใคร ทั้งสามจะต้องลงมือสังหารคนที่เลือกกันเอง แต่หากเลือกไม่ได้หรือตัดสินใจยอมเสียสละใครไม่ได้แล้ว โลกก็จะถึงจุดจบ พวกคุณทั้งสามคนจะรอด แต่มนุษย์บนโลกกว่า เจ็ดพัน ล้านคนจะต้องตาย แอนดูเลยคิดว่าคนพวกนี้เนี่ยบ้าไปแล้ว ลีโอนาร์ดเลยบอกไปว่า หากเลือกไม่ได้ พวกเขาทั้งสามคนจะได้อยู่จนเห็นความสยองที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนทั้งโลก รวมถึงจุดจบของทุกสิ่ง หากถึงตอนนั้นก็จะเหลือแค่พวกเขาสามคนที่ต้องเล่ร่อนบนโลกที่ว่างเปล่าตามลำพัง และต้องอยู่อย่างเดียวดายไปตลอดกาล เอลิกเลยบอกไปว่า แล้วทำไมพวกเขาต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วย ในเมื่อพวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิด ลีโอนาร์ดเลยบอกว่าเขาเข้าใจเรื่องที่เอลิกไม่ได้ทำอะไรผิด แต่กลับต้องมาแบกรับหน้าที่เช่นนี้ แต่ครอบครัวของพวกเขาเป็นครอบครัวที่ถูกเลือกให้ตัดสินชะตากรรมของคนทั้งโลก แถมพวกลีโอนาร์ดเองก็ไม่ได้ต้องการมาทำลายพวกเอลิกด้วย พวกเขาไม่สามารถสละใครแทนพวกเอลิกได้ และไม่สามารถลงมือสังหารใครได้เช่นกัน ทั้งสามจะต้องเลือกคนที่ยอมเสียสละและต้องสังหารคนคนนั้นกันเอง แอนดูเลยสวนไปว่าพวกเขาจะไม่เลือกใครทั้งนั้น ต่อให้เรื่องที่ลีโอนาร์ดพูดเป็นความจริง และโลกจะถึงคราวหายนะ เขาก็จะไม่ยอมเสียสละใครเด็ดขาด เลดมอนเลยคิดว่ามันเสียเวลาเปล่า คนพวกนี้ไม่มีวันเลือกแน่ ซึ่งพอลีโอนาร์ดรู้ว่าแอนดูจะไม่ยอมเสียสละใคร เขาเลยตัดสินใจเล่าเรื่องอีกอย่างให้ทั้งสามคนฟัง โดยเขาเล่าว่าพวกเขาทั้งสี่คนเนี่ยได้เห็นภาพนิมิตวันสิ้นโลกแล้ว ทีแรกเขาคิดว่าตัวเองอาจจะเป็นบ้าไปแล้ว แต่พวกเขาทุกคนเนี่ยก็เห็นภาพนิมิตที่ตรงกัน มันเลยนำพาพวกเขาทั้งสี่คนมาเจอกัน และนิมิตนั่นมันก็นำทางพวกเขามายังกระท่อมหลังนี้ ซึ่งลีโอนาร์ดเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นคนที่ถูกเลือกให้เห็นนิมิต บ้านเมืองจะจมน้ำเป็นอย่างแรก น้ำทะเลจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้น มันจะเริ่มก่อตัวจนกลายเป็นคลื่นขนาดยักษ์และเข้าซัดให้ผู้คนหายวับไปกับตา ต่อมาจะเริ่มเกิดโรคระบาดหนัก ผู้คนจะเริ่มป่วย ท้องฟ้าจะเริ่มถล่มลงสู่พื้น เหมือนกระจกที่แตกเป็นสิ่งเสี่ยง มนุษย์จะต้องถึงการอวสาน มีเพียงแค่การเสียสละของพวกเขาสามคนเท่านั้นที่จะหยุดมันได้ แอนดูเลยบอกให้ลีโอนาร์ดไปหาหมอซะ ลีโอนาร์ดดูเหมือนพวกสาวกวันสิ้นโลกจอมปลอม ใครมันจะไปเชื่อเรื่องพรรค์นั้น ลีโอนาร์ดเลยพูดขึ้นว่า ทุกครั้งที่แอนดูและเอลิกตอบว่าไม่ พวกเขาเนี่ยจะทำการปลดปล่อยภัยพิบัติหนึ่งอย่างเพื่อลงโทษมนุษย์ จากนั้นเขาเลยบอกให้แอนดูและเอลิกเลือกซะ ทั้งสองเนี่ยจึงตอบปฏิเสธ ซึ่งทันทีที่พวกเขาตอบว่าไม่ จู่ๆเลดมอนก็เดินออกมาต่อหน้าพวกเขาทั้งสอง ลีโอนาร์ดและคนอื่นได้เริ่มเดินไปหยิบอาวุธของตนเอง เลดมอนได้คุกเข่าลงต่อหน้าทั้งสอง พร้อมร้องไห้ออกมา และเริ่มทำการหยิบถุงสีขาวออกมาคลุมหัวของตนเอง โดยเขาได้บอกให้เอลิกและแอนดูห้ามละสายตาจากเขาเด็ดขาด ชะตาของมนุษย์บางส่วนได้ถูกตัดสินแล้ว เลดมอนกล่าว จากนั้นลีโอนาร์ดจึงได้ใช้อาวุธปิดชีวิตของเลดมอนต่อหน้าทั้งสามทันที โดยหลังจากที่จัดการกับเลดมอนเสร็จลีโอนาร์ดจึงได้เปิดทีวีและบอกให้เอริกและแอนดูคอยดูข่าวที่กำลังจะเกิดขึ้น และไม่นานจู่ๆก็ได้มีรายงานข่าวด่วนรายงานมาว่าตอนนี้ได้เกิดแผ่นดินไหวกลางหมู่เกาะอาลูเชียน โดยนักข่าวรายงานว่าเมื่อสี่ชั่วโมงก่อนศูนย์เตือนภัยสึนามิได้ประกาศแจ้งเตือนในแถบโคลัมเบียแคนาดาและแนวชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐรวมถึงเมืองต่างๆที่อยู่แถบนั้น นักข่าวได้รายงานว่ามีสึนามิก่อตัวขึ้นและกำลังจะซัดเข้าฝั่ง ลีโอนาร์ดเลยบอกว่าเขาเตือนแล้วใช่ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหากพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยไม่ยอมเลือกการตายของเลดมอนได้แพร่ภัยพิบัติออกไป โดยในขณะที่ลีโอนาร์ดซาบีนาและเอเดรียนดูรายงานข่าวสึนามิที่กำลังเกิดขึ้นทั้งสามก็พบว่าภาพที่พวกเขากำลังดูอยู่นั้นมันเหมือนกับภาพเหตุการณ์ในนิมิตที่พวกเขาเห็นเลย หลังจากที่ดูข่าวนั่นเสร็จลีโอนาร์ดเลยบอกไปว่าวันพรุ่งนี้เช้าพวกคุณค่อยตัดสินใจกันอีกทีว่าจะยอมเสียสละใครเพื่อช่วยคนทั้งโลกนั่นเลยแปลว่าคืนนี้เขาเนี่ยจะให้เวลาแอนดูและเอริกได้ตัดสินใจกันก่อนว่าจะเลือกใคร ซึ่งตอนนี้พวกเขาจะให้ทั้งสองได้ใช้เวลาปรึกษากัน แต่ทว่าแอนดูก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาจะไม่ยอมเสียสละใครทั้งนั้นต่อให้ทุกคนบนโลกต้องตายมันก็ไม่ใช่ปัญหาของพวกเขา จากนั้นในเวลาต่อมาซาบีน่าเนี่ยจึงพาเอริกไปทำแผลเพราะดูเหมือนว่าตอนที่เอริกล้มลงหัวของเขาเนี่ยจะได้ไปโดนพื้นจนได้รับบาดเจ็บ ในระหว่างทำแผลซาบีน่าเลยบอกว่าตอนนี้แอนดูกับเอริกอาจจะยังไม่เชื่อเรื่องวันสิ้นโลกแต่อีกไม่นานเดี๋ยวพวกเขาก็จะเชื่อเองเธอเลยอยากจะให้เอริกช่วยคิดให้ดีๆว่าจะยอมเสียสละหนึ่งชีวิตเพื่อช่วยอีก เจ็ดพัน ล้านชีวิตไหม ซาบีน่าเล่าว่าที่ผ่านมาเธอเนี่ยไม่เคยเชื่อเรื่องวันสิ้นโลกเลยจนกระทั่งได้เห็นนิมิต ในสมัยเด็กพ่อของเธอได้บอกกับเธอตลอดว่าจงเชื่อในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตนเรื่องนี้มันเลยวนเวียนอยู่ในหัวของเธอ ซาบีน่าตัดสินใจเชื่อนิมิตที่เธอเห็นและเดินทางมาที่นี่ และเมื่อเธอมาถึงเธอก็ได้เจอกับลีโอนาร์ดและทุกคน ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าคนพวกนั้นสวมเสื้อสีเดียวกันกับในนิมิตที่เธอเห็นนั่นเลยทำให้ซาบีน่ายิ่งมั่นใจขึ้นไปอีกว่าเธอไม่ได้เป็นคนบ้าที่เห็นนิมิตแปลกๆเพียงคนเดียวเธอเลยอยากจะให้เอริกเชื่อในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตนแบบเดียวกับเธอ แต่ทว่าเอริกก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาเนี่ยจะอยู่เคียงข้างครอบครัวของเขา และเมื่อทำแผลให้เอริกเสร็จเธอเลยพาเขากลับไปยังที่นั่งเพื่อปล่อยให้เอริกได้พูดคุยกับแอนดูว่าจะยอมเสียสละใคร ซึ่งในตอนนั้นแอนดูได้บอกไปว่าจากรายงานข่าวในทีวีแผ่นดินไหวเนี่ยมันได้เกิดขึ้นเมื่อสี่ชั่วโมงก่อนซึ่งเป็นเวลาก่อนที่คนพวกนั้นจะโผล่มาหาพวกเขาด้วยซ้ำแถมแอนดูก็สังเกตไปเห็นว่าลีโอนาร์ดเนี่ยมองไปที่นาฬิกาบ่อยมากไม่แน่คนพวกนั้นอาจจะฉากทุกอย่างขึ้นมาก็ได้ ซึ่งเอริกก็เหมือนจะเห็นด้วย ในเวลาเดียวกันในขณะที่ลีโอนาร์ดกำลังปล่อยให้ทั้งสองพูดคุยกันอยู่นั้นเวิร์นเนี่ยก็ได้แอบเข้าไปยังห้องใต้ดินของกระท่อมและได้แอบใช้ประตูทางออกจากห้องใต้ดินเพื่อหลบหนีออกมา โดยเธอได้รีบวิ่งไปแอบหลังต้นไม้เพื่อที่จะไม่ให้พวกลีโอนาร์ดเห็น แต่ถ้าว่าในท้ายที่สุดลีโอนาร์ดเนี่ยก็รู้ตัวและได้ออกไปจับตัวเหวินกลับมาได้ทัน เขาจึงได้พาเธอกลับมาที่กระท่อมพร้อมบอกว่าห้ามออกไปไหนทั้งนั้น จากนั้นจู่ๆแอนดรูเนี่ยก็เริ่มจำเหตุการณ์บางอย่างขึ้นมาได้ โดยแอนดรูฉุดคิดขึ้นมาได้ว่าเหมือนเขาเนี่ยจะเคยเจอกับเลดมอนมาก่อน เขาได้หันไปบอกเอริกว่าเลดมอนน่าจะเป็นชายในบาร์ที่พวกเขาเคยเจอในคืนนั้น เอริกจึงเล่าว่าแอนดรูเนี่ยเคยถูกคนในบาร์ทำร้ายร่างกายในบอสตันเมื่อหลายปีก่อน ชายคนนั้นเลยถูกจับเข้าคุกเป็นเวลาหนึ่งปี และถ้าจำไม่ผิดชายคนนั้นน่าจะมีชื่อว่าโอแบนนอน ซึ่งแอนดรูเนี่ยก็มั่นใจว่าเลดมอนคือคนเดียวกับคนที่ทำร้ายเขาเมื่อหลายปีก่อน ถึงเลดมอนจะดูอ้วนขึ้นและไว้เคราแต่เขาเนี่ยก็ยังจำใบหน้านั่นได้ ลีโอนาร์ดเลยคิดว่าแอนดรูอาจจำผิดคนก็ได้ เอเดียนเลยบอกกับลีโอนาร์ดว่าพวกเขาไม่เคยรู้จักเลดมอนมาก่อน เพราะพวกเขาทุกคนเพิ่งมาเจอกันที่นี่ แอนดรูเลยบอกให้เธอเลิกโกหกสักที โดยเขาเนี่ยคิดว่าลีโอนาร์ดและคนอื่นน่าจะเป็นพวกเดียวกับเลดมอน ทั้งสี่คนเดินทางมาที่แห่งนี้เพื่อแก้แค้นเขาที่ทำให้เลดมอนต้องติดคุก และหากไม่เชื่อว่าเลดมอนเป็นคนที่เคยทำร้ายเขาจริงๆ งั้นก็ลองเอากระเป๋าตังค์ของเลดมอนมาเปิดดูก็ได้ จะได้รู้ว่าชายคนนั้นเนี่ยไม่ได้ชื่อเลดมอนจริงๆ ลีโอนาร์ดเลยบอกว่าเรื่องนั้นน่ะมันไม่สำคัญหรอก พวกเขาสี่คนเห็นนิมิต แต่เอเดียนก็อยากรู้ว่าเลดมอนโกหกพวกเขาเรื่องชื่อจริงของตัวเองหรือเปล่า เพราะทุกอย่างมันต้องชัดเจนตรงไปตรงมา แอนดรูเลยท้าให้ลีโอนาร์ดแสดงหลักฐานว่าเขาเนี่ยเป็นครูสอนเด็กประถมอย่างที่เคยบอกจริงๆหรือเปล่า เพราะหากเรื่องวันสิ้นโลกเป็นความจริงลีโอนาร์ดก็ไม่น่าจะมีเหตุผลที่ต้องโกหกเรื่องส่วนตัวของตัวเอง เว้นแต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นพวกมิจฉาชีพ ลีโอนาร์ดจึงนำภาพถ่ายของเขาและลูกศิษย์ออกมาให้ดู เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยไม่ได้โกหกเรื่องที่ตัวเองเป็นครู และเขาเองก็รักเด็กเหล่านั้นมากเช่นกัน นั่นเลยเป็นเหตุผลที่เขาไม่อยากจะให้โลกนี้ถึงคราวอวสาน จากนั้นลีโอนาร์ดเลยปล่อยให้ทั้งสองได้พักผ่อน เช้าวันรุ่งขึ้น ในขณะที่เหวินกำลังกินอาหารที่เอเดียนทำให้อย่างอร็ดอร่อย แอนดรูก็ได้บอกกับเอลิกว่าตอนนี้เขาเนี่ยได้แอบแก้มัดเชือกที่มือได้เกือบสำเร็จแล้ว โดยแผนของแอนดรูคือการรีบวิ่งไปยังท้ายรถเพราะรถของพวกเขาเนี่ยมีปืนอยู่ เขาเลยพยายามชวนลีโอนาร์ดคุยเพื่อถ่วงเวลา ในเวลาเดียวกันเหวินก็ได้แอบนำมีดไปให้กับเอลิกเพื่อให้เขาใช้ตัดเชือก ก่อนที่เอลิกจะแอบบอกกับเหวินว่าหากเขาส่งสัญญาณโดยการพยักหน้าเมื่อไหร่ให้เหวินเนี่ยรีบดึงดูดความสนใจคนพวกนั้นทันที จากนั้นไม่นานก็ถึงเวลาที่แอนดรูและเอลิกจะต้องเลือก โดยลีโอนาร์ดได้บอกให้พวกเขาทั้งสองคนตัดสินใจซะว่าจะเลือกใครเป็นคนเสียสละ ซึ่งหากพวกเขาทั้งคู่ตอบปฏิเสธ ต่อไปจะเป็นคิวของเอเดรียนที่ต้องตาย ในตอนนี้เธอเลยจำเป็นจะต้องขอร้องทั้งสอง เอลิกเลยบอกให้เอเดรียนรีบหนีไปซะ เพราะต่อให้หนีไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดี แต่เธอเนี่ยก็ทำไม่ได้ พร้อมบอกว่าทุกอย่างมันจะไม่มีทางหยุด หากว่าพวกเขาสองคนไม่ตัดสินใจเลือก ตัวเธอเองก็ไม่ได้อยากมาที่นี่เหมือนกัน เพราะเธอยังมีลูกชายที่ต้องเลี้ยงดู เธอเลยอยากจะให้ทั้งสองช่วยหยุดวันสิ้นโลก เพื่อที่ลูกชายของเธอเนี่ยจะได้ไม่ตาย ที่ผ่านมาทุกคืน เธอเนี่ยได้เห็นภาพนิมิตของทุกคน รวมถึงลูกชายของเธอที่ต้องตายอยู่เสมอ เธอเลยอยากจะให้ทั้งสองเชื่อเรื่องที่พวกเขาพูดว่ามันเนี่ยเป็นความจริง เอลิกเลยถามว่าพวกเขาเห็นอะไรกันแน่ แอนดรูเลยบอกให้เอริกเลิกถามคนพวกนี้ซะ เพราะดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะกลัวเอริกหลงเชื่อไปกับเรื่องพวกนั้น และเขาก็จะไม่ยอมทำตามสิ่งที่คนพวกนั้นบอกเด็ดขาด ซึ่งทันทีที่ทั้งสองตอบปฏิเสธ ทั้งสามจึงเริ่มทำพิธีสังเวย เพื่อปลดปล่อยภัยพิบัติครั้งต่อไปให้แก่มนุษย์ เอเดียนได้นำถุงมาคลุมหัวของตัวเอง และสุดท้ายเธอเนี่ยก็ถูกสังเวย หลังจากที่จัดการเอเดียนเสร็จลีโอนาร์ดก็ได้เปิดทีวีให้ทั้งสองคนดู ในครั้งนี้นักข่าวได้รายงานเรื่องไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งเริ่มมีการระบาดหนักถึงขั้นเสียชีวิตในหมู่เด็ก โดยไวรัสดังกล่าวสามารถแพร่กระจายได้ง่ายมาก ซึ่งมันได้เริ่มแพร่กระจายจากสถานที่สามแห่งบนโลก ได้แก่เคปทาวน์ ซัฟโฟล์ก และอังกฤษ โดยพวกเขานั้นได้เริ่มมีการล็อกดาวน์พื้นที่ดังกล่าวแล้ว แต่มันก็ยังมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นตลอด โรงเรียนบางแห่งได้ทำการหยุดการสอนเป็นการชั่วคราว ซึ่งบางแห่งก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสถานกักกันโรค ในระหว่างนั้นจู่ๆเอลิกก็ได้หันไปบอกกับแอนดูว่าเขาเห็นอะไรบางอย่าง โดยเอลิกเล่าว่าเขาเริ่มเห็นใครบางคน หรืออาจจะเป็นเงาของอะไรบางอย่าง ลีโอนาร์ดเลยถามเอลิกว่าเห็นมันตรงไหน เอลิกเลยบอกว่ามันอยู่ข้างหลังลีโอนาร์ดในวินาทีก่อนที่ลีโอนาร์ดจะลงมือสังหารเลดมอน เขาได้มองเห็นใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังลีโอนาร์ด แอนดูเลยบอกให้เอลิกมองหน้าเขาพร้อมบอกว่าสมองของเอลิกอาจได้รับการกระเทือนมันเลยส่งผลให้เห็นภาพหลอน จากนั้นแอนดูเนี่ยจึงบอกว่าเขาเคยได้ยินเรื่องไวรัสสายพันธุ์ใหม่มานานแล้ว มันไม่ใช่ภัยพิบัติลีโอนาร์ดรู้เรื่องไวรัสก่อนมาที่นี่ เขาเลยใช้มันปั้นน้ำเป็นตัวเพื่อหลอกทั้งสอง แถมแอนดูก็เห็นลีโอนาร์ดชอบมองไปที่นาฬิกาอยู่บ่อยๆราวกับว่ากำลังทำทุกอย่างตามกำหนดเวลาที่ตัวเองเซตขึ้น ข่าวที่พวกเขาได้ดูมันอาจจะเป็นแค่สิ่งที่คนพวกนี้อัดไว้แล้ว แล้วเอามาเปิดให้พวกเขาดูอีกรอบก็ได้ลีโอนาร์ดกับซาบีน่ารู้ว่าข่าวเรื่องไวรัสจะออกตอนไหน พวกเขาเลยตั้งเวลาไว้เพื่อเปิดให้ทุกคนได้ดู หลังจากที่ถกเถียงกันได้ไม่นาน เอลิกก็ได้พยักหน้าเพื่อบอกให้เหวินทำตามแผน โดยเธอเริ่มร้องงองแงขึ้นมาเพื่อดึงความสนใจจากทุกคน ลีโอนาร์ดจึงพยายามจะเข้าไปจับตัวเหวิน เอลิกจึงอาศัยจังหวะนั้นพุ่งเข้าไปคว้าอาวุธและได้เข้าไปปกป้องเหวิน ส่วนแอนดูที่แก้มัดเชือกได้ เขาเนี่ยจึงรีบวิ่งออกไปทางประตูหน้า โดยเขาได้รีบใส่เกียร์หมาวิ่งกลับไปที่รถ แต่ทว่าในจังหวะที่เขากำลังจะเปิดประตู แอนดูเนี่ยก็ถูกซาบีน่าใช้อาวุธหวดไปที่ขา จากนั้นซาบีน่าจึงพยายามขอร้องให้แอนดูกลับไปที่กระท่อม เพราะเธอเองก็ไม่ได้อยากใช้กำลังกับเขา แอนดูจึงรีบใช้เศษหินปาใส่เธอ ก่อนที่เขาจะอาศัยจังหวะนั้นรีบเข้าไปในรถ เธอเลยพยายามจะพังกระจกเพื่อลากตัวเขาออกมา แอนดูจึงรีบคว้าไปที่กล่องปืนที่อยู่หลังรถ และได้ใช้มันยิงขู่เธอไปหนึ่งที โดยเขาได้บอกให้เธอทิ้งอาวุธและกลับไปซะ ซาบีน่าจึงรีบทิ้งอาวุธและรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าทันที จากนั้นเขาจึงรีบวิ่งกลับไปที่กระท่อม ในตอนนี้แอนดูเนี่ยมีอาวุธที่ใช้ในการต่อสู้กับลีโอนาร์ดแล้ว แอนดรูได้กลับเข้าไปในกระท่อมและได้บอกให้ลีโอนาร์ดวางอาวุธลงซะ ซึ่งในวินาทีนั้นเองจู่ๆซาบีน่าก็ได้โผล่มาและพยายามจะวิ่งเข้ามาแย่งปืนจากเขา แอนดรูจึงได้ลั่นไกใส่เธอจนล้มลง ลีโอนาร์ดจึงนำถุงมาคลุมหัวของซาบีน่าพร้อมถามทั้งสองว่าพวกเขาจะยอมเสียสละใคร แอนดรูเลยบอกว่าเขาจะไม่เลือกใครทั้งนั้น ซึ่งพอสิ้นเสียงลีโอนาร์ดเลยทำการสังเวยซาบีน่าทันทีพร้อมบอกว่าชะตากรรมของมนุษย์บางส่วนได้ถูกตัดสินแล้ว จากนั้นแอนดรูจึงรีบวิ่งออกไปค้นกระเป๋าของเลดมอนเพื่อดูว่าชายคนนั้นเป็นคนเดียวกับคนที่เคยทำร้ายเขาหรือเปล่า ซึ่งหลังจากที่แอนดรูค้นกระเป๋าของเลดมอนแล้วก็ปรากฏว่าใช่ครับชื่อที่แท้จริงของเลดมอนคือโอแบนนอนซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับคนที่เคยทำร้ายเขาในบาร์นั่นเลยทำให้แอนดรูมั่นใจแล้วครับว่าคนพวกนี้มาที่นี่เพราะอยากจะมาแก้แค้นพวกเขา จากนั้นแอนดรูเนี่ยจึงขังลีโอนาร์ดไว้ในห้องน้ำก่อนที่เขาเนี่ยจะวางแผนกับเอลิกว่าจะลองออกไปตามหารถของพวกลีโอนาร์ดเพราะดูเหมือนว่ารถของพวกเขาจะถูกกรีดยางจนไม่สามารถใช้มันขับหนีไปได้ แต่ทว่าไม่นานทั้งสามก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากห้องน้ำพวกเขาเลยคิดว่าลีโอนาร์ดอาจจะพังประตูหน้าต่างหนีออกไปแล้วเขาเลยเปิดประตูเข้าไปเพื่อเช็คแต่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะเป็นแผนการของลีโอนาร์ด โดยเขาได้พุ่งเข้ามาเล่นงานแอนดรูทันทีจนสามารถแย่งปืนจากแอนดรูมาได้ จากนั้นลีโอนาร์ดเลยบอกไปว่าหากอยากรู้ว่าเรื่องที่เขาพูดมันคือความจริงหรือเปล่าก็รีบไปเปิดดูทีวีซะแล้วแอนดรูจะได้เห็นว่าทุกอย่างที่เขาพูดเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว เอลิกเลยทำการเปิดดูทีวีตามที่ลีโอนาร์ดบอก โดยทางสำนักข่าวได้รายงานข่าวล่าสุดเรื่องที่ว่าจู่ๆเครื่องบินกว่าเจ็ดร้อยลำก็ได้ร่วงตกมาจากฟากฟ้าอย่างไม่ทราบสาเหตุซึ่งมันตรงกับคำพูดของลีโอนาร์ดที่เคยบอกพวกเขาก่อนหน้านี้ ท้องฟ้าจะเริ่มถล่มลงสู่พื้นโลกเหมือนกระจกที่แตกเป็นสิ่งเสี่ยง ตอนนี้ภัยพิบัติได้เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันอย่างต่อเนื่องมันเลยทำให้เหวินและเอลิกนี่เริ่มเชื่อในสิ่งที่ลีโอนาร์ดพูดแล้วมนุษยชาติจะต้องพบกับความมืดมิดนิรันดร์ลีโอนาร์ดกล่าว แต่แอนดรูเนี่ยก็ยังไม่เชื่อ เอลิกเลยบอกแอนดรูไปว่าเขาคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้มันเป็นเรื่องบังเอิญจริงเหรอ แอนดรูเลยตอบว่าใช่ทุกอย่างมันคือเรื่องบังเอิญความบังเอิญที่อธิบายสาเหตุไม่ได้เขาเชื่อแบบนั้น แต่ถ้าว่าลีโอนาร์ดเนี่ยก็ดูออกว่าแอนดรูกำลังโกหกอยู่ โดยแอนดรูต้องการพยายามหลอกตัวเองว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือเรื่องบังเอิญ จากนั้นแอนดรูเลยบอกให้เอลิกรีบหนีไปกับเขาและอย่าไปฟังคนพวกนี้อีก ลีโอนาร์ดที่พอจะรู้ชะตากรรมของโลกแล้วเขาเนี่ยจึงบอกให้ทั้งสองตามเข้าไปที่ระเบียง ก่อนที่ลีโอนาร์ดจะได้บอกกับทั้งคู่ว่าหากเขาจากไปแล้วแอนดรูและเอลิกจะยังคงพอมีเวลาเหลืออีกไม่กี่นาทีในการหยุดยั้งวันสิ้นโลกก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ เอลิกเลยบอกให้เหวินรีบไปรอเขาและแอนดรูบนบ้านต้นไม้ที่อยู่แถวนั้น ในวาระสุดท้ายของลีโอนาร์ดเขาได้ขอร้องให้เอลิกและแอนดรูช่วยโลกใบนี้เอาไว้ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจดับลมหายใจของตัวเอง และไม่นานความมืดก็เริ่มปกคลุมท้องฟ้า ในตอนนี้แอนดรูและเอริกจะต้องตัดสินใจว่าควรเอาไงกันต่อ พวกเขาควรเชื่อในสิ่งที่ลีโอนาร์ดพูดและหยุดยั้งวันสิ้นโลก หรือควรรีบหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แอนดรูได้เดินกลับเข้าไปในกระท่อมและได้เจอกับเอริกที่เหมือนจะตัดสินใจได้แล้วว่าจะเลือกทางไหน ลีโอนาร์ดบอกว่าเรามีเวลาอีกแค่ไม่กี่นาที เอริกกล่าว แต่แอนดรูก็เหมือนจะไม่เห็นด้วย ต่อให้โลกจะถึงกาลอวสาน มนุษย์ทุกคนจะต้องตาย หรือสุดท้ายแล้วพวกเขาจะต้องเดินเร่ร่อนบนโลกที่ไม่เหลือใคร แต่แอนดรูก็จะไม่ยอมแลกคนในครอบครัวเด็ดขาด เอริกเลยพูดขึ้นว่าบางทีมันอาจจะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรก มันอาจจะเคยมีหลายครอบครัวที่ต้องตัดสินใจเรื่องแบบนี้ หากพวกเขาเลือกที่จะหนีไป โลกจะถึงกาลอวสาน ซึ่งหากเป็นแบบนั้นแล้วเหวินจะได้ใช้ชีวิตแบบไหน โดยเอริกไม่ต้องการจะให้เหวินได้เติบโตมาในโลกที่ล่มสลาย ในตอนนี้เอริกเข้าใจทุกอย่างหมดแล้ว คนพวกนั้นไม่ได้บุกมาที่นี่เพื่อทรมานหรือทำร้ายพวกเขา แต่คนพวกนั้นมาเพื่อใช้เวลากับเรา ทำให้เราได้รู้จักพวกเขา คนพวกนั้นได้ทำให้เรานึกถึงมนุษย์ในทุกด้าน เลดมอนคือความอาฆาตพยาบาท เอเดียนคือการดูแล ซาบิน่าคือการรักษา ส่วนลีโอนาร์ดคือผู้นำทาง คนพวกนั้นคือสี่จตุรอาชาแห่งวันสิ้นโลก แอนดูและเอริกจะต้องเสียสละเพื่อทุกคน แต่ทว่าแอนดูก็ไม่ต้องการแบบนั้น ที่ผ่านมาเขาและเอริกมักถูกผู้คนรอบข้างรังเกียจที่เป็นพวกชายรักชาย และมักจะโดนผู้อื่นเหยียดมาโดยตลอด เพราะงั้นคนพวกนั้นเลยไม่มีค่ามากพอที่จะยอมเสียสละชีวิตให้ แต่เอริกก็ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะยอมเป็นผู้เสียสละเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ทุกคนเอง ตอนนี้เขาทำใจยอมรับความจริงได้แล้ว และเขาก็จะไม่กลัวอีกต่อไป จากนั้นเอริกจึงขอให้แอนดูรีบลงมือซะ แอนดูต้องรีบลงมือ เพราะเวลาเนี่ยมันใกล้หมดแล้ว แอนดูเลยขอเป็นผู้ที่เสียสละเอง เพราะเขาไม่อยากทำร้ายคนที่ตัวเองรัก แต่เอริกก็ยังยืนยันคำเดิม โดยเขาพยายามจินตนาการถึงความสุขต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เอริกได้เห็นถึงภาพในตอนที่เหวินเติบโต และได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการ เธอจะมีแอนดูคอยอยู่เคียงข้าง และได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และไม่นานเสียงปืนก็ได้ดังขึ้น เอริกได้ล้มลงไปนอนกับพื้น ส่วนแอนดูก็ร้องไห้เสียใจที่เขาได้สูญเสียคนที่รักไปแล้ว แต่กลับมาที่เหวิน ในตอนนี้เธอเนี่ยกำลังนั่งรอพ่อทั้งสองของเธออยู่บนบ้านต้นไม้ จากนั้นแอนดูก็ได้ขึ้นไปหาเธอ โดยเหวินได้เอ่ยถามกับแอนดูว่าคุณพ่อเอริกได้ช่วยชีวิตทุกคนไว้ใช่ไหม แอนดูเนี่ยจึงรีบเข้าไปสวมกอดเหวินทันที ก่อนที่ต่อมาจะมีฟ้าผ่าลงมายังกระท่อมของพวกเขาจนทำให้เกิดไฟไหม้ ตอนนี้ฝนได้ตกลงมาราวกับว่าท้องฟ้าเนี่ยกำลังร้องไห้ แอนดูได้พาเหวินเดินออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ไปเจอกับรถของพวกลีโอนาเขาเลยตัดสินใจขับมันหนีออกมาจากที่นั่นทันที โดยแอนดรูได้ขับพาเหวินไปยังร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งทันทีที่พวกเขาเข้าไป ทั้งสองก็ได้มองไปเห็นผู้คนในร้านที่กำลังจับจ้องไปที่หน้าจอทีวี โดยในตอนนี้ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆ จะเริ่มหายไปหมดแล้ว ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถหาคำตอบมาอธิบายได้ แต่ภัยพิบัติทุกอย่างก็ได้หยุดลงราวกับปาฏิหาริย์ ต่อมาแอนดรูจะได้ไปเห็นกระเป๋าของพวกลีโอนาร์ดที่อยู่หลังรถ โดยภายในนั้นก็มีบัตรประชาชน รวมถึงภาพถ่ายของแต่ละคน ซาบิน่าทำงานเป็นพยาบาลจริงๆ ส่วนเอเดียนก็มีลูกชายอย่างที่เธอเคยบอก จากนั้นแอนดรูและเหวินก็ได้ขับรถจากไป สรุปแล้วเรื่องวันสิ้นโลกที่เลโอนาร์ดพูดมันเป็นความจริงหรือเปล่า หรือเรื่องทุกอย่างมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่ดันเกิดขึ้นมาพร้อมกัน ส่วนพวกลีโอนาร์ดก็อาจจะเป็นแค่พวกบ้าลัทธิวันสิ้นโลก ซึ่งนั่นก็ไม่มีใครทราบได้ และหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปทั้งหมด หกจุดหนึ่ง คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เช่นเคยครับ หากคุณชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ